อีสานฮากไม้ครับมื้อนี้พามาร้าน Klong Cafe ครับผม อยู่ Klong Cafe แอนด์รีสอร์ทนะครับอยู่ตรงคลอง3รังสิตนะครับผมรังสิต วิ่งเส้นถนนรังสิตนครนายกครับผมอยู่ฝั่งเดียวกันกับดรีมเวิลด์นะครับ ถ้าเพื่อนๆมาเนี่ยก็มาได้เลยนะครับบรรยากาศดีครับมีพื้นที่ เขาเรียกสีเขียวขจีเนาะเป็นท้องหญ้านะครับ นี่ครับเป็นคล้ายๆกับ รีสอร์ทเป็นที่พักด้วยแล้วก็มีร้านกาแฟร้านอาหารด้วยครับผม นั่งพักผ่อนหย่อนใจนั่งเล่นคุยกันได้ครับตรงนี้ บรรยากาศสวยงามนะครับ อยู่ไม่ไกลครับผม ผมเพิ่งมาครั้งแรกครับหนุ่มมาวินคนโกก็จะมาเทื่อแรกครับประทับใจ นะครับ ประทับใจร้านเพิ่นมันอยู่ใกล้ ในเมืองครับผมบ่ไกล จากบ้านครับ เพราะบ้านก็อยู่โรงกษาปครับอยู่คลองหลวง10ซอย10ครับ ขับรถมาก็ประมาณ20นาทีมาฮอดครับแต่แม่นรถบ่ติดเนาะ บรรยากาศโอ้เพิ่นจัดสวนได้สวยงามครับผมสไตล์รีสอร์ท มานั่งพักผ่อนหย่อนใจ มากินกาแฟหรือว่า อีหยังก็ร่มเย็นๆครับบรรยากาศดีดีนะ ก็เรียนเชิญนะครับเด้อผู้ใดได้มาทางนี้ โอ้นี่ครับ บรรยากาศเย็นสบาย มีกับข้าวมีกาแฟ ครับสามารถกินได้ บรรยากาศสวยงาม นะนั่งครับเป็นคลอง สวยงามสวยงาม โอ้อันนี้ตัวคลองเขาทำเองนะยุ้ย สวยเลยเนี่ย ครับ อันนี้คลองเฮ็ดเองครับ เรียนเชิญนะครับเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้ มาถ่ายรูปมา กินกาแฟได้ครับสไตล์จัดสวนสวยงามครับร่มรื่นครับผม Klong Cafe ครับอยู่รังสิตคลอง3ครับผมฝั่งเดียวกันกับดรีมเวิลด์ครับ แม่นพี่น้องมากก็คือมาฝั่งเดียวกันกับดรีมเวิลด์เลี้ยวเข้ามาทางคลอง3ที่ว่ามันจะทะลุไปลำลูกกานะครับ อยู่ตรงแคชเชียร์ครับผมจะเห็นป้ายแคชเชียร์จะเป็นคล้ายๆอเวนิวครับหมองร่วมขายของนะครับเขาก็เข้ามาสุดเลยก็จะมาเจอร้านเพิ่นครับสวยงาม จังไดก็ ถ่ายให้เบิ่งเนาะว่างๆก็มาเที่ยวมาเล่นกัน จัดสวนได้สวยงามดีมากครับ พอดีน้องทรายครับ น้องยุ้ยเพิ่นพามากินกาแฟ พอดีเฮ็ดป้ายร้านกาแฟคือกันครับ ก็เลยได้มาเยี่ยมชมบรรยากาศเนาะ อ่ะจังใดก็ขอขอบคุณเด้อยังได้ติดตามทางช่อง YouTube อีสานฮากไม้ในเด้อครับ เด้อหนุ่มมาวิทย์คนโกสวัสดีครับ